อิหม่ามเนี่ยครับเอามีดพับวางบนท้องของคนตายเขาถามว่าทำเพราะอะไรและทำเพื่ออะไร ซึ่งคำถามนี้ผมอ่านซ้ำเขาก็เขียนมาอย่างนี้จริงๆนะครับ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอะลานบีนะมุฮัมมัดคือปัจจุบันเนี่ยยังมีเห็นอยู่บาซินอาจจะยังไม่เคยเห็น
ครับ
แต่รุ่นครูเนี่ยยังทันปัจจุบันนี้ยังในบางพื้นที่ ในบางชุมชนก็ยังถือปฏิบัติกันอยู่
ครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องของภูมิปัญญาของคนโบราณสมัยก่อนที่ เขาอาจจะด้วยความกังวล เกี่ยวกับเรื่องสภาพศพเรื่องของสภาพศพ เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขายังมีค่านิยมของการ เขาเรียกว่าวางมายึดไว้ที่บ้านแล้วก็บางทีเนี่ยเป็นวันๆเลย ถ้าไม่ครบขวบวันไม่ครบ24ชั่วโมงนี่แทบจะ ยังไม่อยากจะยกไปละหมาดไปอะไรนะครับตายสมมติเสียชีวิตวันเนี้ย9 โมงเช้า9 โมงเช้าดีไม่ดีไปละหมาดเอาพรุ่งนี้นู่นเลย8 โมงเช้า
ครับ
นะครับ คือเขาเก็บมาหยัดไว้นาน นั้นคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ต้องมีวิธีทำยังไงที่จะไม่ให้ศพเนี่ยอุจาด นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยศพเนี่ย เวลาเสียชีวิตไปแล้วภายในท้องซึ่งไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันอักเสบ มันเป็นอย่างไรบ้างมันชำรุดเสียหายขนาดไหน นะบางคนเนี่ยเป็นอะไรต่ออะไรในท้องใช่ไหมเวลาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเซลล์ต่างๆเนี่ยมันหยุดการทำงาน
ครับ
นะแล้วก็แบคทีเรียอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในร่างกายมันก็เริ่มทำงานแล้วมันก็ในการย่อยสลายมันก็อาจจะทำให้ท้องอืดง่ายอะไรง่ายนะครับนั้นคนสมัยก่อนเวลาเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยเขาจะรีดท้องเขาจะอาบน้ำเขาจะเช็ดก้นเขากลัวเรื่องพวกนี้นะครับเขากลัวเรื่องพวกนี้ว่าสภาพศพอาจจะเปลี่ยนพอสภาพศพอาจจะเปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็นการมองในแง่ไม่ดีกับศพอาจจะมีคนเอาศพ ไปวิพากษ์วิจารณ์ให้เสียหายไปเล่าให้เสียหายอะไรแบบเนี้ย งั้นเขาจึงมีวิธีการจัดการแบบภูมิปัญญาตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ย คนสมัยก่อนเนี่ยเวลาเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยนะพอเราเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยเขาก็จะจับมือจับไม้ให้อ่อนนะเรื่องกระดูกเนื้อกระดูกขาอะไรก็แล้วแต่เขาจะทำให้อยู่ในสภาพที่วางศพและดูสวยมากเลยจับหน้าจับคางรัดคางให้แน่นไม่ปล่อยอ้าปากบออะไรมัน
ครับ
อย่างพวกเราเนี่ยเราไม่มีประสบการณ์
ครับ
ตายอย่างนั้นก็ตายอยู่อย่างนั้น
ครับ
ใช่ไหมครับแต่คนสมัยก่อนเนี่ยพอเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยเขาจะเอามือขึ้นมากอดเอาไว้เอาเชือกมัดปลายเท้าเนี่ยเขาจะมัดให้สนิทกันเลยก็ไม่ปล่อยให้ทางแบะเหมือนพวกเราเนี่ย
ครับ
เขาจะมัดให้เรียบร้อยจับขาเหยียดตรงอะไรดีหมอนหนุนศีรษะนะเขาจะทำแบบปฏิบัติกับศพเหมือนกับที่นบีบอกจงปฏิบัติกับศพคนตายนะเหมือนกับปฏิบัติกับคนเป็น เขาก็พยายามทำให้ดีแหละแต่ว่ามันไม่ได้มีหลักการศาสนาใช้ถึงขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความเข้าใจของพวกเขาว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ศพเนี่ยเวลาจับนอนแล้วท้องไม่อืดหลามขึ้นมาซึ่งมันดูน่าเกลียด
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะบางคนเนี่ยพุงใหญ่ๆพอตับไตไส้พุงข้างในว่าถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้อืดนะพออืดปุ๊บมันออกทางไหนไม่ได้มันก็จะไปออกที่ก้นออกที่จมูกออกที่อะไร บางคนข้างในเนี่ยอักเสบเช่นคนที่โดนอุบัติเหตุมา
ครับ
ช้ำข้างในมาเนี่ยช้ำเลือดช้ำหนองก็มันก็จะมีไอ้สิ่งสกปรกเนี่ยออกจมูกออกปากใครมาเห็นก็จะเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ให้เสียหายนั้นคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ใช้วิธีทำยังไงให้ศพดูดีมันก็มีคำแนะนำที่เขาถือปฏิบัติแต่โบราณโบราณก็คือ
ครับ
อันนี้มีปรากฏในตำราฟิกทั่วๆไปก็ พอมีอยู่บ้างส่งเสริมให้ วาง วัสดุหรืออะไรที่มีน้ำหนักพอประมาณอย่างนาฬิกาอย่างโทรศัพท์เนี่ย
ครับ
สัก3 ขีด 5 ขีดอะไรแบบเนี้ยนะ
ครับ
วางไว้บนท้องเพื่อเป็นการกดท้องไม่ให้ท้องเนี่ยมันบวมขึ้นมานะอันนี้ เป็นภูมิปัญญาเหมือนกับนบีไม่ได้สั่งสักทีให้ผูกเท้า
นะครับ
ให้มัดมือเนี่ยเพราะถ้าเราไม่มัดพอกดปุ๊บมือมันร่วงก็ต้องมัดฉะนั้นมันเป็นเหตุผลที่เราที่ไม่ได้ขัดกับหลักการของศาสนาแต่ถ้าใครไปเข้าใจว่าเนี่ยสุนนะนบีไม่ได้ทำ
อืมครับ
ฉะนั้นเราอย่าไปเข้าใจจนกระทั่งถึงขั้นว่ายกระดับจากของที่ไม่ใช่สุนนะกลายมาเป็นสุนนะแต่อันนี้มันเป็นเรื่องของวิธีการจัดการศพเหมือนกับสมัยนบีมีบิดุลไหม
<laughs> ไม่มีครับ
มีที่อาบน้ำไหมไม่มีทั้งที่การอาบน้ำเป็นเรื่องของ
ไม่มีครับ เรื่องศาสนา
ศาสนาเป็นเรื่องของศาสนาแล้วทำไมเราถึงต้องยกมาหยาดขึ้นตั้งบิดุลต้องอะไรต้องมีที่นอนปูให้แบบที่เราทำใช่ไหมครับ
นะครับ
ทำไม มันคืออันนี้มันเป็นเรื่องของแค่เรื่องของเทคนิค
ครับ
นะซึ่งมันอาจจะแตกต่างกันไปตาม ยุคเวลาสมัยก่อนเขาใช้โอ่ง สมัยก่อนใช้โอ่
ครับ
งเอาน้ำมาใส่ตักน้ำกระป๋องมาใส่เต็มโอ่งเลยแล้วอาบน้ำกับโอ่งปัจจุบันนี้ไม่มีละโอ่ง
นะครับ
ใช้ฝักบัวใช้สายชำระฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้มันก็พัฒนาการไปตามความเหมาะสมของยุคของสมัยนะครับฉะนั้นบางเรื่องบางอย่างเนี่ยเขามองด้วยเหตุผล ทางวิธีคิด
ครับ
นะแต่เขาเองเขาก็ไม่ได้บอกเราเป็นหลักการของศาสนาแต่อุลามะก็เห็นแล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ดีที่จะเป็นประโยชน์กับผู้ตายกับศพไม่ให้ศพเนี่ยดูอุจจาระเหมือนคนสมัยก่อนเนี่ยบางทีเขาเอาอะไรล่ะเอาอะไรมาวางปิดตาไว้เพราะบางคนเนี่ยเสียชีวิตแล้วตาเหลือก
ครับ
นะเหมือนกับซอฮาบะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบางคนเสียชีวิตไปแล้วนบีไปเยี่ยมนบีก็มือลูบปิดตาให้นบีบอกว่าไม่เป็นไรหรอกอย่าไม่ใช่เพราะว่าเขาตายไปแล้วเขามีความกังวลมีทุกข์ติดตัวติดอะไรแบบนั้นแต่ว่าวิญญาณออกทางไหนสายตามันก็จะเหลือกตามมองวิญญาณของตัวเองไป
ใช่
นะอันนี้พอเราเข้าใจแบบเนี้ย แต่นี้คนสมัยก่อนตามันเหลือกตามันแข็งมันค้างทำยังไงก็ไม่ปิด
ครับ
ทำยังไงไม่ปิดแล้วเอาอะไรมาวางเขาก็หาอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันขนาดเท่ากับลูกตานะขนาดเท่ากับลูกตามาวางปิดไว้เพื่อให้เปลือกตาเนี่ย มันค้างอยู่อย่างนั้นถ้ามันมีอะไรมาวางเลยแล้วจะเอาอะไรวางอ่ะ เอาอะไรมาวางประเด็นลองนึกเลย
ไอ้พวกมะนาวพวกมะกรูดอะไรฝาน มาวางเหมือน
มันก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะมันก็เลยไปเจอบางคนเขาเอาเหรียญ เอาเหรียญบาทเหรียญอะไรที่เป็นโลหะน้ำหนักเนี่ยเพราะของที่เป็นโลหะเนี่ยมันจะไม่มีปฏิกิริยากับผิวหนัง
ครับ อืมครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นพวกอะไรพวกเนี่ยผลไม้พวกอะไรพวกนี้มันอาจจะมีกรดมีด่างอาจจะทำให้ผิวหนังเป็นนู่นเป็นนี่อาจจะทำให้เป็นนั้นอย่างสมมติมะนาวถ้าน้ำมะนาวมันเข้าไปที่ตาอาจจะทำให้เยื่อตาเป็นอะไรทำให้
นะครับ
อาจจะทำให้เกิดความเสียหายฉะนั้นเขาก็เลยเอาสตังค์มาวาง <coughs> ล่ะเฮ้ยมุสลิมก็เอาสตังค์วางคนต่างศาสนิกก็เอาสตังค์วาง
นะครับ
พอเราไปมองแบบนี้เฮ้ยมันเหมือนกับเขาแล้วตอนนี้เรามองว่าไอ้ที่ทำเนี่ย ทำในมิติของศาสนา ถ้าเขามีมิติศาสนาใครวางสตังค์เนี่ยจะทำให้วิญญาณไปสู่สุคติที่ชอบที่ชอบตายไปชาติหน้าจะได้ไปเกิดรวยถ้าคิดแบบเนี้ยมุสลิมเราทำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้แต่ถ้าเขาวางเพื่อที่จะปิดเปลือกตาเพราะจะเอาอะไรเอาหินมาวางเฮ้ยพ่อมันเอาหินไปวางตาพ่อมันคนก็เห็นแล้วก็อย่างนั้นก็ดูความเหมาะสมบางคนเขาก็จะอาจจะเอาเป็นโลหะหรือเป็น อะไรก็แล้วแต่บางคนเขาใช้กรรไกร
ครับ
บางคนใช้ หินลับมีด
ครับ
นะบางคนใช้อะไรล่ะมีดพับ
ครับ
อย่างที่เขาพกกันสมัยก่อนแต่เป็นโลหะหนักๆกันนะ บางคนก็เอาอะไรล่ะ กระจกที่เขาใช้สำหรับทับกระดาษอะไรเงี้ย
ครับ
นะตามออฟฟิศที่เขามีใช้ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อม นะบางคนก็ไม่มีอะไรบางคนก็ใช้วิธีเอาเชือกเนี่ยเอาผ้าแบนๆนะ คาดท้องเอาไว้
ครับ
นะผูกท้องเอาไว้เพื่อเป็นการป้องกันอันนี้ไม่ทำก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรหรือก็ทำก็อย่าเข้าใจว่าเป็นหลักการศาสนาว่าถ้าทำแล้วจะได้บุญเท่านั้นเท่านี้มีในสุนนะอันนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่วิธีคิดแบบบรรดานักวิชาการที่เขาเห็นแล้วว่ามันเป็นประโยชน์กับผู้ตายนะเราก็เข้าใจแบบนี้เป็นแค่อิสติฮบาบหลักการชื่อชอบด้วยวิธีคิดแบบมองแบบศาสนาเอามิติทางศาสนากลับไปคิด แต่ไม่ถึงขั้นกับกำหนดเป็นหลักการศาสนานะก็อนุญาตให้ทำเฉยๆนะครับ ก็จะเป็นการดีถ้าเราทำศพให้อยู่ในสภาพที่ดีเหมือนกับนบีบอกว่า จงปฏิบัติ กับอัมวาตกับเมาตาของพวกไหลเนี่ยเหมือนกับว่าเขายังมีชีวิตอยู่นะครับอัลลอฮฺตะอาลา